เพื่อนผมอะบอกก่อไฟไม่ติดเป็นทหารมาได้ไงเดี๋ยวค่อยดูวันนี้จะย่างหมูให้กิน หมูเป็นตัวก่อไฟก่อน เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่าหมูแมงตัวหมากระเป๋า เมนูนี้สงสัยพรุ่งนี้เย็นๆจะได้กิน หลักสูตรที่ดีเราต้องเอาน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูเผื่อน้องหมูเขาจะร้อน มึงถ่ายหมูดิมึงถ่ายกูทำไมนะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ รับรอง ได้กินแน่วันนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ ทารอบสองนี่จะเป็น น้ำมันมวยนะฮะ จาก จากบริษัทเล็กเลเซอร์นะฮะ อัปเดตตอนนี้ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่ง น่ากินฝุดฝุด ดูเอากรอบไม่กรอบ ยังกรอบ เดี๋ยวเฉือนให้ดูก่อนแดกได้หรือไม่ได้นะ กดไม่ออกก็กดเข้า ออกคนละรายการพอดีก็ถ่ายทำกันโน่นหนังเอ็กซ์ข้างหลังโน่น อ่ามาดูเลย สุกครับสุกกินได้นะไอ้เหี้ยร้อน เออแต่มันไม่กรอบหรอกเพราะว่าความร้อนแม่งไม่ได้โอ้ยร้อนเฮ้ยมันสุกแล้วใช้ได้ อืม นี่
จำเลยก็ไปอ่านมาไป
หอมหอมมากเดี๋ยวขอน้ำจิ้มก่อนโอ้ร้อน
จับผูดิร้อนจับผู
ไม่ทันแล้ว นุ่ม ก็มีความกรอบนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าความร้อนไม่สม่ำเสมอเพราะเราไม่ได้หัน เราอังไฟไว้
มันกรอบเหมือนกันหมดวะ
สรุปวันนี้ อร่อย ใช้ได้ ทาน แล้วเจอกันคลิปหน้าจะทำอะไรให้กิน